สวัสดีค่ะ จิตรพัฒน์ศิรินทิพย์นะคะ ยาย่าค่ะ เกี่ยวกับผักผลไม้ส่งห้างแมคโครโลตัส แล้วก็โกโฮเซลเซ็นทรัลนะคะ ทั่วประเทศค่ะ ธุรกิจตอนนี้ที่เรามีเพิ่มก็คือว่าเป็นที่ปรึกษาในด้านการนำเข้าของสินค้าจากประเทศจีนนะคะ คือเราจะได้รู้จัก โรงงานแหล่งผลิตของประเทศจีนที่เป็นโรงงานจริงๆ ก่อนที่จะเข้ามาเรียนกับ WINTORY ก็หนึ่งคือเราก็ ไม่มีความกล้าที่จะพูดเท่าไหร่ แล้วก็มีความรู้แต่ไม่สามารถที่จะส่งต่อให้คนอื่นได้รับทราบก็คือไม่มีวิธีการค่ะ แต่พอหลังจากได้เข้ามาเรียนรู้กับ WINTORY ก็ เหมือนกับว่าเราก็มีหนึ่งมี connection มากขึ้นสองก็คือส่งต่อสิ่งที่เราต้องการจะส่งต่อให้กับผู้คนได้มากขึ้น คือรู้จักการประชาสัมพันธ์ตัวเอง แล้วก็ประชาสัมพันธ์ธุรกิจตัวเองอะค่ะ รู้จักวิธีการว่าเราควรจะพูดยังไงให้คนเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการสื่อ